กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ด วันพุธที่สิบเจ็ดกันยายนครับขอแสดงความยินดี เมื่อวานนี้รัฐบาลประกาศผลรางวัลที่หนึ่ง นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัว นะครับกามีโชคผู้มัน หลายคู่หลายคนนะครับ และกระทั่งช่องเฮานะครับเมื่อวานนี้แอดวิไลก็ได้สรุปไปแล้วนะครับช่วงตอนแรก นะครับสรุปให้เบิ่งไปแล้วสำนักที่เข่าที่แตกนะครับ อ่ามีทั้งเบิร์ดสิบเอ็ดสำนัก อ่ามาในเสาร์นี้เสาร์ของวันพุธที่สิบเจ็ดนะครับแอดวิไลจะสรุปเลขวิ่ง เลขวิ่งนี่เข่าสิบแปดสำนักนะครับเลขวิ่งเข่าสิบแปดสำนักนะครับมื้อนี้จะสรุปให้เบิ่ง ช่วงเสาร์ก่อนแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยตัวเลขนะครับสำนักที่ส่งมาแล้วจะมีสำนักใดแน่มื้อนี้ แอดวิไลจะนำเสนออัปเดตให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนำสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่นะครับทางช่อง YouTube และก็ทาง วิไลให้โชคแฟนเพจนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณตอนนี้ แอดวิไลก็ได้สร้างเพจขึ้นแล้วนะครับช่องวิไลแฟน วิไลให้โชคแฟนเพจนะครับ อาเช้านี้นะครับฝนตกปล่อยๆนะครับเนี่ย บรรยากาศนะครับมืดครึ้มทางด้านทิศตะวันตก ทางอำเภอไชยวานอำเภอหนองหานนะครับตอนนี้สงสัยจะหนักอยู่ทางอำเภอไชยวานนะครับศรีถาด วังสามหมอเบิงสภาพอากาศแล้ว นะครับตอนนี้ทางบ้านแอดวิไลก็ยังลิ่นปล่อยๆอยู่นะครับอาสำหรับคลิปนี้จะสรุปแนวทางเลขวิ่งให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันอาคลิปนี้อาจจะยาวแน่เพราะว่าเข้าสิบแปดสำนักสำหรับเลขวิ่งนะครับอ่าเข้ามาเบิ่งมาติดตามน้ำกันเบิ่งเป็นข้อมูลเบิ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับสำหรับชุดสรุป อ่าบ่ว่าจะเป็นชุดจับคู่บ่ว่าจะเป็นชุดเลขวิ่งนะครับเข้าเบิ่งเป็นข้อมูลเบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ เอาครับเข้ามาเริ่มจากสำนักแรกนะครับนี่คือ สาวสกลนะครับลงไห้เมื่อวันที่สามนะครับกันยายนนะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับ เข้ามาที่ หกนะครับ อ่าชุดจับคู่หลุดไปนะครับสำหรับสาวสกล นี่คือสรุปเลขวิ่งนะครับ ครับต่อมานะครับก็คือ เซียนไม่ออกนามนะครับ เด่นบนหก นะครับหกมานะครับ ต่อไป ด่วนกทม ล่างนะครับ เก้ากับห้านะครับ ปรากฏว่าห้ามา บ่มีห้าแปดนะครับ เอฟ ซี น่าเสียดายนี่คือ สรุปเลขวิ่งนะครับ อ่าเบิ่งกันไปเร็วเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามันจะกินเวลาหลายนะครับเพราะว่าหลักเข้าหลายสำนัก แม่นิดนะครับติดล่างห้าเก้าสาม ปรากฏว่าหามานะครับ อ่าไม่มีห้าแปดนะครับสุดจับคู่รุดไป ต่อไปครับ แม่เกสรเด่นบนล่างนะครับเด่นบนล่างปรากฏว่าหกมานะครับ แม่เกสรนี่พลาดยากนะครับ มาเห็นอยู่ตลอดมาล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัวอันนี้ลงให้ตั้งแต่วันที่แปดนะครับ หกมาบนนะครับเพราะว่าเป็นเด่นบนล่างนะครับ ต่อมาแนวทางวิไลให้โชคนะครับ อ่า วิ่งสองกับสี่ นะครับ หลักสิบมีสองสี่หก หลักหน่วยมีแปดสองห้านะครับน่าเสียดายนะครับ อ่าสี่มานะครับเลขวิ่ง มันบังเอิญนะครับหลักสิบ ก็คือมันมาอยู่น้ำกันนะครับสี่กับหกนะครับ อ่าสี่กับหกเนี่ยมาอยู่น้ำกัน ก็เลย ให้เป็นชุดจับคู่ หลุดไปนะครับ อ่า มีแต่สี่สองสี่ห้านะครับเฉียดแต้มเดียวนะครับ มีสี่สองสี่ห้าสี่แปด ขาดแค่สี่หกนะครับ ชิวแต้มเดียวนะครับของแอดวิไลก็ได้นะครับชุดบนอางวดนี่เอาไหมนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะคำนวณให้นะครับ ต่อไปปู่ห้าเก้าสี่ล่างนะครับวิ่งสามกับแปด ปรากฏว่าแปดมานะครับ แปดมานะครับ เสียดายชุดจับคู่ของปูกับลุดนะครับ ต่อมาครับปู่ห้าเก้าสี่บน วิ่งสี่กับสอง ของปูกับเฉียดแต้มเดียวคือกันนะครับ เอฟ ซี อ้าวสี่มา นี่ครับขาด สี่เจ็ดมี สี่สองมีสี่แปดมีขาดสี่หก เฉียดแต้มเดียวคือกันนะครับ อันแนวทางปู่ห้าเก้าสี่อ่ะ ต่อไปน้องฟ้างาม วิ่งสี่กับเจ็ดบนล่างนะครับ ปรากฏว่าสี่มานะครับ อ่าน้องฟ้างามนี่คือสรุปเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ต่อไปชุดล่างวิไลให้โชคนะครับ หลักสิบสามห้าเก้าหกนะครับ อ่าห้ามานะครับหลักสิบ เสียดายหลักหน่วยเฮามันบ่มีแปดนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าคำนวณนะครับ มีแต่ศูนย์ สี่ สองนะครับแปดไม่มีนะครับแต่หลักสิบยังมาให้เห็นอยู่นะครับ น่าเสียดายนะครับอ่าบ่เป็นหยังบ่ว่ากันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุด แต่ว่าเลขวิ่งเฮากันยังมีให้เห็นอยู่ หลักสิบเฮากันยังมีให้เห็นอยู่นะครับก็เลยเอามาสรุปให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน ต่อไปครับ ออกไปตามสูตรนะครับ เด่น บน สาม หก เก้าปรากฏว่าหกมา น่าเสียดายครับ สอง หก สาม หกมี ขาดแต่สี่ หกนะครับเนี่ย ออกไปตามสูตรนะครับสาม หก แนวทางแตกสี่ หกนะครับน่าเสียดาย เอฟ ซี แต้มเดียวเหมือนกันออกไปตามสูตรนะครับ อาคลิปนี้จะยาวแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าอยากสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันจ้าๆนะครับ ต่อไปครับ อ่าเลขลับ ล่างนะครับ วิ่งห้าหามานะครับมีบ่มีแต่หาแปดนะครับ เอฟ ซี น่าเสียดาย เลขวิ่งนะครับสายวิ่งสายลูดนี่ ห้าแปด เลขลับนะครับเอาให้ติดตามให้ดีแอดวิไลลงให้วันที่สิบเอ็ดนะครับ ล่อกันนี่คือเอามาสรุป ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับงวดต่อไป ต่อไป ล่างพ่อกล้วยนะครับหลักหน่วย แปดมา ห้ากับแปดมาอยู่หลักหน่วยน้ำกันนะครับ เอฟ ซี น่าเสียดายนะครับห้ากับแปดมาอยู่หลักหน่วยด้วยกันนะครับมาทั้งสองตัวแต่ว่ามาอยู่หลักหน่วยคือกันของพ่อกล้วย นะครับงวดนี้ ถือว่ามาเฉพาะเลขวิ่งแปดมานะครับมาอยู่น้ำกันเลยนะครับมาทั้งสองตัวแต่ว่าอยู่หลักหน่วยนะครับ นี่คือแนวทางล่างของพ่อกล้วยนะครับ อ่าต่อมาครับเป็นแนวทางของ แม่เกสรหลัก อ่าหลักสิบล่างนะครับ อ่าหลักสิบ ล่าง เอามาให้ เอฟ ซี เบิงแต่ว่าแปดมาหลักหน่วยนะครับ เนี่ย อ่า มาหลักหน่วยนะครับน่าเสียดาย นะครับก็ถือว่ามาอยู่นะครับก็ยังถือว่ามาอยู่นะครับ อ่าเป็นหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับสายด่วนม้าแดงจากสายงานทางฉบาผ้ารวยนะครับสายด่วนม้าแดง เด่นล่างห้ากับหก อ่าปรากฏว่าห้ามา หกขึ้นบนนะครับสายด่วนม้าแดง เพราะว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ นี่คืองวดถัดมาที่เฮาเอามาเปรียบเทียบนะครับได้สามกับสี่งวดที่แตกสามหนึ่งงวดนี้ จับคู่หลุดไปนะครับมีแต่หนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าห้าไม่มีห้าแปดแต่ว่าเด่นมากนะครับห้า นะครับมานะครับ ชุดจับคู่หลุดไปสายด่วนม้าแดงเป็นสายงานทางของชบานะครับ อ่าฝนตกอากาศชื้นติดกัน ดับล่างแม่นิดนะครับยังเอาอยู่นะครับถือว่า ดับล่างแม่นิดนี่ถือว่าการลั่นตีได้เลยนะครับ เอฟ ซี คือติดอยู่ในนี่อย่าซื้อเสียดายตังค์นะครับอ่าเอาอยู่ห้าแปดไม่มี อ่ามีแต่หกแปดนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวกับทางช่องวิไลนะครับ ดับล่างแม่นิดยังเอาอยู่มาตลอดนะครับ ต่อไปซองบางบอนนี่ครับที่แอดวิไลให้มานะครับบนได้เจ็ดกับแปด ล่างได้ ศูนย์กับห้า ปรากฏว่าล่างนี่มานะครับห้า แต่ว่าแปดไปอยู่บนนะครับเนี่ย ทำไมไม่ลงมาหา มาหาห้านะครับอ่าน่าเสียดาย นะครับถือว่า ยังมาอยู่นะครับยังมาให้เห็นอยู่บนได้เจ็ดกับแปดล่างได้ห้า กับศูนย์ปรากฏว่าหามาล่างนะครับนี่คือสรุปเลขวิ่ง มีทั้งเบิดทั้งม้วนสิบแปดสำนักนะครับที่เข้า ต่อไปดับล่างพ่อกล้วยนะครับถือว่าเอาอยู่นะครับยี่สิบชุด อ่าไม่มีห้าแปดนะครับติดหาจะมีเฉพาะห้าเจ็ด ห้าห้าหนึ่งห้าแค่นั้นนะครับ ถือว่าพ่อกล้วยเอาอยู่นะครับ อ่าไม่มีห้าแปดดับอยู่ ยี่สิบชุดไม่มีห้าแปดนะครับ นี่คือแอดวิไลเอามาสรุปให้เบิ่งในคลิปนี้เขาจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานในงวดนี้คือหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดกันต่อไปนะครับแล้วก็ชุดจับคู่แอดวิไลสรุปให้เบิ่งไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ อ่าเช้านี้มาสรุปชุด อ่าเลขวิ่งสำนักที่เข้านะครับร่วมกับเลขดับของแม่นิดกับของพ่อกล้วยร่วมแล้วเป็นสิบแปดสำนักนะครับเอาฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ฝากแชร์ออกไปให้ เอฟ ซี ทางช่องเขาได้หูได้เห็นนำกันเขาจะได้เดินเบิ่งเป็นบรรทัดฐานในงวดนี้ต่อไป อากาบล่าพี่น้องไปเศร้านี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นของสำนักใดมือนี้แอดวิไลจะ เบิ่งว่าสำนักใดแน่ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วจะรีบอัปเดตให้ เอฟ ซี ทางช่องได้รับชมกัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ